สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ วันนี้เวลา 18:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช 2565 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยและทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินพร้อมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ ต่อจากนั้นทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าพระราชทานแก่พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปรักษาไว้สำหรับถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงต่างๆนำไปจุดเทียนพรรษาที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้แล้ว จากนั้นทรงประเคนพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะพระปริยัติธรรม9ประโยคและพระภิกษุนาคหลวงที่อาจสงฆ์จำนวน20รูป และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงประเคนพุ่มเทียนกับพระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนพุ่มเทียนเมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานพุ่มเทียนจนครบ350รูปแล้วทรงศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังมณฑลพิธีบวงสรวงสังเวยทรงเททองหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรส่วนพระเศียร ในการนี้ทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวยแล้วทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องบวงสรวงสังเวยจากนั้นทรงตั้งพระราชสัตยาธิสถานขอถวายเครื่องสักการะทรงโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวยแล้วทรงพระดำเนินไปยังมณฑลพิธีเททองทรงรับแผ่นทองนาคเงินแล้วทรงหย่อนแผ่นทองนาคเงินลงในช้อนที่เจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวายแล้วทรงเทแผ่นทองนาคเงิน ลงในเบ้า ทรงถือสายสูตรเททองหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรส่วนพระเศียร จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ทั้งนี้วันอาสาฬหบูชาคือวันขึ้น15ค่ำเดือน8ได้รับการประกาศให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเมื่อปี 2501 เนื่องจากเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทรงประกาศพระพุทธศาสนานอกจากนี้ยังเป็นวันที่มีพระสงฆ์สาวกรูปแรกและเป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาขึ้นเป็นประจำทุกปี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรุงเทพมหานครทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมเพื่อผ่าตัดรักษาและทำหมันสุนัขจำนวน 4 ตัวได้แก่สุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเพศผู้อายุ 6 ปีผ่าตัดก้อนเนื้อที่หนังตาบนด้านขวาสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์เพศผู้อายุ 2 ปีผ่าตัดตัดถุงหุ้มอัณฑะ สุนัขพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ 8 ปีผ่าตัดเนื้องอกบริเวณหน้าอกด้านซ้ายและตัดน้ำเหลืองบริเวณรักแร้เพื่อส่งตรวจชิ้นเนื้อและสุนัขพันธุ์อเมริกันโบลี่เพศเมียอายุ 7 ปีผ่าตัดมะเร็งที่ขาหลังทั้งสองข้างทั้งนี้การตรวจวินิจฉัยเนื้องอกอย่างรวดเร็วนั้นจะทำการรักษาตอบสนองและได้ผลดีและการผ่าตัดเนื้องอกเพื่อส่งตรวจชิ้นเนื้อจะเป็นประโยชน์ในการรักษาและการพยากรณ์โรคต่อไป เวลา 14 นาฬิกาเสด็จไปยังอาคารปฏิบัติการวิจัยบริเวณตำหนักพิมานมาศอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ทรงบรรยายในรายวิชาหัวข้อที่ 5 เรื่องการควบคุมการเพิ่มจำนวนของเซลล์และการเกิดเซลล์ตายและเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็งทรงบรรยายเกี่ยวกับความสำคัญของวัฏจักรของเซลล์หรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์มีรายละเอียดของความสำคัญของกระบวนการส่งสัญญาณเข้าสู่เซลล์ซึ่งนำไปสู่การตอบสนองของเซลล์และยกตัวอย่างภาวะที่เซลล์เข้าสู่ความชราภาพเรียกว่า senescence และกระบวนการตายที่เรียกว่า apoptosis ปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้สมดุลและเหมาะสมหากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการควบคุมในระบบจะนำไปสู่การเกิดเป็นมะเร็ง และทรงบรรยายหัวข้อที่ 6 เรื่องกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคตปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและการแสดงออกของยีนต่างๆในผู้ป่วยแต่ละคนสามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ทำให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำมากขึ้นช่วยให้แพทย์เลือกแผนการรักษาและยาที่ตรงกับการเปลี่ยนแปลงของโรคทำให้ผลการรักษาดีขึ้นผู้ป่วยมีอายุยืนยาวขึ้นและอาจทำให้หายขาดได้ทรงยกตัวอย่างความเป็นมาในการพัฒนายากลีเวกหรือยา อิมาทินิบในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรังถือเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ได้เห็นความสำเร็จของหลักการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ วันนี้เวลา 10:26 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปยังท่าบาสุกรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครทรงปล่อยโคหนึ่งคู่ซึ่งกรมปศุสัตว์ถวายเพื่อนำไปมอบแก่นายวินัยพึ่งเกษมเกษตรกรอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราสำหรับเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้ประโยชน์ในการเกษตรตามหลักเกณฑ์โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ จากนั้นทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนจำนวน 69 ตัวและทรงปล่อยพันธุ์ปลา 9 ชนิดซึ่งกรมประมงถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาเทพาปลาโพงและปลากระโห้รวม 390,000 ตัว เวลา 10:46 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จออกณวังเทเวศทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญไปถวายรวมทั้งแจกันดอกไม้ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นที่โปรดและมอบให้เชิญไปถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2565 จากนั้นเสด็จออกณห้องพิธีพระตำหนักวังเทเวศทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติหลังจากทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์แล้วโปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จไปทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะที่หอพระและศาลพระภูมิแล้วเสด็จเข้าพระตำหนักทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานและเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์พระราชคณะประธานสงฆ์ถวายน้ำพระพุทธมนต์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์และบำรุงสุขแก่ประชาชนโดยเฉพาะผู้ประสบภัยและผู้ด้อยโอกาสโดยทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 12-14 กรกฎาคม 2565 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานพระคติธรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำพุทธศักราช 2565
ท่านสาธุชนทั้งหลาย ดิถีอาสาฬหบูชา ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ควรที่สาธุชน จักได้น้อมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ณอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนา กระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ครบถ้วนพร้อมเป็นพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสรณะนำทางชีวิตของพุทธบริษัท ให้มุ่งหน้าดำเนินไปสู่หนทางดับเพลิงกิเลสกองทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ปฐมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้น คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ทรงชี้บอกวิถีทางดับทุกข์ด้วยมรรคมีองค์แปด ที่เรียกอีกอย่างว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา คือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ ทั้งนี้ ท่ามกลางภาวะการปัจจุบัน อันเต็มไปด้วยพยันตรายอันน่าหวาดหวั่น ที่คนทั้งหลายคิดว่าคงไม่อาจเกิดมีขึ้นแล้ว ก็กลับบังเกิดมีขึ้นอีกทั่วไปในโลก เช่นภัยสงคราม ทุพพิกภัย และภัยอาชญากรรมร้ายแรงต่างๆเป็นต้น ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสวัสดิภาพของผู้คนในวงกว้าง ท่านทั้งหลาย พึงหันมาพิจารณาทบทวนอริยมรรค โดยใช้หนทางแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุสำคัญประการหนึ่ง ได้แก่สัมมาสังกัปปะ ซึ่งหมายถึงความคิดที่ถูกต้อง กล่าวคือความคิดที่จะลดละ ความอยากได้อยากมีจนเกินประมาณ ความคิดที่จะไม่พยาบาทจองเวรกัน และความคิดที่จะไม่เบียดเบียนกัน ขอจงช่วยกันระดมความคิดเห็นในทางสันติ ฉลาดในการปรึกษาหารือกันด้วยสัมมาวาจา เพื่อแก้ไขปัญหาของสังคมทุกระดับ ให้คลี่คลายไปได้ด้วยความอดทนอดกลั้น รู้จักวางทิฏฐิมานะให้อภัย และมุ่งแผ่เมตตาต่อกันด้วยใจจริง วันอาสาฬหบูชา นอกจากจะเตือนใจ ให้ระลึกถึง พระคุณพระรัตนตรัย อันเป็นสรณะสูงสุดของพุทธบริษัทแล้ว ยังอาจเตือนใจให้ทุกท่าน ตระหนักแน่วแน่ ในปณิธานแห่งสัมมาสังกัปปะได้อีกด้วย เพราะฉะนั้น หากท่านประสงค์ให้สังคมไทย ร่มเย็นเป็นสุข ก็ขอจงหมั่นเพียรศึกษาอบรมและปฏิบัติธรรมะ โดยเริ่มที่ตนเอง จากการมีสัมมาสังกัปปะอยู่ทุกขณะจิต เป็นการเกื้อกูลให้ตนเอง และสรรพชีวิตผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ต่างสามารถปลอดพ้นจากพยันตราย ทั้งที่เป็นทุกข์ประจำ และทั้งที่เป็นทุกข์จรทั้งหลาย ได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ เทอญขอเจริญพร
หม่อมเจ้าทิฆัมพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาพุทธศักราช 2565 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าทิฆัมพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2565 ณ สถานที่สำคัญต่างๆในพระบรมมหาราชวังประกอบด้วย หอพระคันธารราช หอพระราชกรมานุสรณ์หอพระราชพงศานุสรณ์พระศรีรัตนเจดีย์หอพระมณเฑียรธรรมและหอศาสตราคม นอกจากนี้เสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาและทรงถวายพุ่มเทียนแด่พระพุทธสิหิงค์ซึ่งประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครด้วย และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ
รายการต่อไปรับชมสแกน